เอาละนะครับ คลิปล่าสุดเนี่ยผมบอกไปแล้วนะครับว่าสุ่มตู้ไหนกันดีเนาะ แล้วก็รายละเอียดตัวละครตู้ต่างๆคลิปนี้ก็มาแบบสั้นๆกระชับกระชับเลยนะครับ ล่าสุดคือไปสุ่มตู้โงกุนรีไววัลมา วนมาอีกรอบก็ยังไม่ออกนะครับ เหลืออีกสามวันเท่านั้น แต่ว่ารอบนี้เนี่ยผมน่าจะพักก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะไม่มีตัวใหม่ทำคอนเทนต์นะครับ อัดฉีดมาเรียบร้อยนะครับ ผมก็ไปทำการใช้กริชนะ ใช้กริชในการฟาร์มเพชรมานะครับ ได้มา สามพันหกร้อย ก็ถือว่าได้มาเยอะพอสมควรนะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะครับว่าหนึ่ง loop ของผมเนี่ยจะได้หรือเปล่านะครับ เอาง่ายๆเอาแค่ loop เดียวพอนะ คือลองไปเจอโกฮังมาในแมตช์แล้วเนี่ยเก่งมาก เก่งจริงๆนะครับ เก่งเหมือนที่ผมคิดไว้เลยอะ damage มันแรงต่อ combo มันดีนะครับ โอ้โห มาถึงไม่สีทองว่ะ มาเดี๋ยวผมกดแบบว่าไม่ดูจอปุ่ม skip แล้วกัน เดี๋ยวผมจะไม่ลุ้นนะครับ ตู้นี้ผมขาดประมาณสองตัวนะครับ ผมยังไม่มีซูเปอร์เบจิต้านะ แล้วก็ไม่มีเบจิต้าอ่าเกรด F นะครับ สองตัว สองตัว มันไม่ใช่เกรด F เนี่ยมันคือ Revival เลยนะ เออ จำผิดนะครับ ตู้นี้ไม่มีข้างตู้นะ ฟีเจอร์มาก็ต้อง เฮ้ย Sparking ไม่มีเหรอ อันนี้เฟกไปเอาเวอะไรนะครับ เราดูนะ กูถามจริงๆ ไอ้ กูถามจริง เฮ้ย เฮ้ย ผมไม่ ไม่เคยได้แบบนี้มาก่อนเว้ย ทุกคน ไอ้เชี่ย สามร้อยกูตาย สามร้อยจริงๆเนี่ย โนโจ๊ก ดูจากไอ้นี่ได้เลยเนี่ยเห็นไหม มันเพิ่ง summon สอง ไอ้เชี่ย สามร้อยแต้ม โอ้โห my gosh โอเค โอเค งั้นเดี๋ยวผมย้ายตู้เลย <laughs> ได้โกฮังแล้ว ผมขออนุญาตย้ายตู้เลยแล้วกันนะครับ มาเป็นตู้ของไอ้โงกุนฮิโตะนะ จะได้เก็บสองตัวไปเลย เฮ้ย สามร้อยแตก โคตรเจ๋ง อุ้ย <laughs> กูมีอะไรไปอวดคนอื่นแล้ว ไอ้หนุ่ม เฮ้ย สามร้อยนี่แม่งสุดยอดเลยว่ะ โอ้โห part สองแม่งรักผมจัดเลยอะ แต่ตู้ ยู แอล แม่งรังเกียจผมจัด เหมือนกูไปขอแบบว่าขอตังค์มันมา เหมือนไปขอตังค์อะ โอ้โห แล้วเพชรกริชผมมันใช้งานได้จริงว่ะ เออ มันต้องอย่างนี้ดิวะ ถ้าก๊อตออกอีกตัวนึงนะ คลิปนี้แม่งโคตรแบบ success อะ ผมบอกเลย หมาแล้วเพชรมันจะขาดไปสามร้อยด้วย ไอ้สองร้อยนะครับ ร้อยสองร้อย เพราะว่ามันติ่งขาดไปแล้วไง ตอนแรกผมเตรียมมาพอดีนะครับ เป็นห้าพอร์ตว่ะ เหมือนเขาจะปรับแอนิเมชันของโกฮังใหม่นะ ถ้าตอนที่ผมเห็นสังเกตนะครับ คือเวลาเราสุ่มได้โกฮังตอนที่มันเป็นมังกรลงมาเนี่ย มันจะไปเร็วมาก เราจะไม่ทันเห็นหน้าของโกฮังเนาะ แต่เหมือนอันนี้เขาปรับให้มันบินช้าลงมาก มันจะเฉี่ยวหน้าเราช้ามากนะครับ ผมคาดหวังนะว่าคลิปนี้ผมจะได้เห็นเซลแม็กไม่ก็ เขาเรียกว่าโกจิต้า วี เอส จี เลน นะครับ คือผมยังไม่เคยเห็นนะ โอเคเป็นไม้นะครับ ไม้สีแดงตัวใหม่ โอเค very nice คือผมยังไม่เคยเห็นแอนิเมชันใหม่บ้างเลยอ่ะ เห็นด้วยตัวเองอ่ะ เออ อยากเห็นด้วยตัวเองนะครับ เฮ้ย มีดาวน์โหลดดิ้งแบบผมเห็นด้วยขอบตานะครับ คืออยากจะบอกว่าผมอ่ะ เอามือถือไว้อ่ะ อุ๊ย ซ้ายมือสุด อ่า ผมเอามือถือไว้ซ้ายมือสุดนะครับ แล้วผมไม่มอง ผมมองแค่จอกับทุกคนที่ทุกคนกำลังมองนะ คือทุกคนเห็นยังไงผมเห็นแค่นั้นนะครับ ผมจะแบบว่าบอลเก้งกี้อ โอเค ถือว่าดูดี ถือว่าสวยงาม หลังๆจะพูดชมแม่งละ กูจะไม่ด่าแล้ว เฮ้ย ดูดี ดูดี หุยสวยเลยเนี่ย น่าจะมาแล้วนะครับ อันเนี้ย น่าจะมาแน่นอนเลยอ่ะ โอ้โห เอ็ม ยู ไอ โอเค โอเค เอ็ม ยู ไอ ตันไปแล้วไม่เอา น่าจะหมดแล้วหรือเปล่านะ อุ้ย โอ้โห คือถ้าเกิด supporter ออกตู้ที่แล้วดีกว่านะครับ ตู้ ไอ ไอ supporter นี่มันออกแนวกวนส้นตีน <laughs> ผมเข้าใจแล้วว่าทำไมเกมมันเอาไอ้นี่มา แม่งน่ารำคาญชิบหายตัวละครเนี้ย ไม่ได้น่ารำคาญเรื่องความสามารถนะผมบอกก่อนนะ มันน่ารำคาญตรงที่ว่า สิบ วินั้นน่ะ เวลามัน activate ใช่ไหม แม่งพูด สิบ วินาที คือแบบ มัน มันพูดอยู่ได้ ผมไม่รู้ว่าเกมมัน มันคิดออกแบบมาเพื่อกวนส้นตีนคนโดนหรือว่าอะไรนะครับ แต่
Perhaps it's time that all of you know the true reason behind Jiren's obsession with strength. Jiren's parents were slaughtered by a powerful foe, but he was spared and was rescued by a man who would go on to become his master. From that day on, Jiren devoted himself to the path of righteous power, determined to forge himself into a steel wall no marauder could break. In time, he made friends, a new community, and he followed his master's way.
คือมัน มันพูดไม่หยุดเลย มันเอาแต่พูด พูด พูด พูดถึงความเก่งของจีเลนน่ะ ซึ่งมันน่ารำคาญมาก ผมไปนั่งฟังมา สิบ วินาทีอะ ไม่ได้เก่งเลย น่ารำคาญอย่างเดียวนะครับ อ่ะ ไม่มีดาวน์โหลดดิ้งฮะรอบนี้ ตอนนี้มาเป็น ห้า พอร์ต โอเคนะครับ ไม่เป็นไร ห้า พอร์ต ซูเปอร์ไซย่านะ โอ้ย ถ้าได้ปิดครบจบๆ นี่คือหวานเจี๊ยบเลยนะเนี่ย มีตัวรีวิว สอง ตัวนี่คือแบบไหล ไหลลื่นๆ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เฮ้ย มันข้อความเข้ามาได้ยังไงวะเมื่อกี้เนี่ย มา สอง นะครับ โอเค แกรมมา เฮ้ย Sparking ติด สาม เลยเหรอ ว้าว Sparking เกลือๆติด สามสี่ ตัวนะครับ แบบบ้าไปแล้ว มึงให้อะไรกูเยอะขนาดนี้เนี่ย มา ซูเชส ซูเกรช อุ้ย ตัวกากหมดเลย แต่ Sparking เยอะจัง ตัวกากหมดเลยนะครับ แต่ Spark เยอะมาก โอเค แป้นแล้วเดี๋ยวผมขอไปหาเพชรเพิ่มอีกนิดนึงนะ มันขาดอีกประมาณเนี่ย มันขาดอีกนิดหน่อยนะครับ โอ้โห มันขึ้นแนะนำอะไรมาครับนี่ มาแล้วผมกลับมาแล้วนะครับผมสำหรับการฟาร์มกริชรอบนี้ก็ได้มาอีก หนึ่งพัน นะ คือแบบ โอ้โห ก็เรามีกริชนะครับ เรามีวิธีฟาร์มอยู่แล้ว มาได้อีกสองรูปนะครับผม ได้ ได้อีกสองทีนะครับ หลอง rotation นะ ตู้นี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ขาดทิโตะกับเบจิต้าอีโว แล้วก็ โงกุนเบจิต้าอีโวนะครับ ที่เหลือมีครบหมดแล้วนะครับ ก็ภาวนานะหนึ่งในสามแหละ ผมว่าผมน่าจะต้องได้บางอย่างกลับมานะครับ เมื่อกี้ก็หนึ่งในสองแม่งมาซะงั้นนะครับ รอบนี้เป็นหนึ่งในสาม เห็นจากหางตาละ เป็นสาม pot แฮะ สาม pot แล้วไม่แปลงร่างด้วยนะครับ มาเนิบเนิบเงิบเงิบไปเลย ตัดกระหม่อมฟรีเซอร์ไปหนึ่งดอก แล้วพลังคลื่นเต่าทะลุอเวจียิงไปหนึ่งทีสถานฟ้า เกตลุกฟันนี่ยิงซัดเข้าไปเลยครับ ยิงใส่แม่งฟรีเซอร์เฟมบอย ตัวแรกเป็นไปก่อน ตัวที่สองมีหรือเปล่า มีแล้วนะครับ โอเคโบรี่นะครับ โอเคอุบาจูบูมันมันให้ sparking แบบ เยอะแบบพร่ำเพรื่อนะ ผมว่าอันนี้ออกแนวพร่ำเพรื่อนะเกมนะ ให้เยอะไปก็ไม่อยากได้เด้อเนี่ยให้กูมากไป เอามาตัวเดียวจะจบเร็ว เหมือนโกฮังอ่ะ เหมือนโกฮังหน่อย โอ้ไม่ได้นะครับไม่เป็นไร เราไหลต่อนะ เฮ้ยที่ปุ่มมันมีลูกสายฟ้าด้วยเพิ่งเคยสังเกตเหมือนกันเนี่ย ไม่มี downloading อยู่แล้วนะครับ มาแบบทรงเงียบๆนะ โอ้โหตกใจนึกว่าไม่มี pot ถ้าแม่งโหลดช้า สาม pot เหมือนเดิม ดาวเขียวเม็ด โอเคนะครับ พลังขึ้นดาวไปสีแดง มัน going down เสมอนะครับอันนี้ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามีการันตี ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่เหมือนรอบนี้เกมมันจะไม่แจกตั๋วฟรีนะ ผมแอบเสียดายเหมือนกันนะ เพราะว่ารอบก่อนเนี่ยผมได้มาจากตั๋วฟรีนะครับ รอบนี้เกมไม่ให้ตั๋วฟรีผมมาหน่อยอ่ะ เฮ้ย Fake Away ว่ะ มีปะเนี่ย โอ้โห ไคโอเคน เอาซะเก่าเลย บิลุส เทอร์ไลซา บิลุสกา บรูมา ยูท โอเค หมดแล้วนะครับ เหลือหกเพชร <laughs> ขนาดนี้จริงเลยแม่ง เฮ้ย แต่ได้ไปตัวนึง ผมคุ้มมาก สามพันห้าร้อย คือได้ตัวนึง คือผมแบบดีใจมากอะ มา เหลืองงกุนไก่ฮิตนี่แหละ ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ผมก็คง ไม่ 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 เขาเรียกว่ายังไงเดี๋ยว ไม่ตามหาขนาดนั้น เออ ตู้มันชื่อเท่นะ Team Up the Divine อะ and the Deadly นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ รอบนี้ไม่มีปุ่ม เฮ้ย นี่เห็นไหม เห็นไหม แบบที่ผมบอกเลยเห็นปะ มันบินนานมากขึ้นนะครับ แล้วเหมือนมังกรโกฮังเนี่ยเขาบอกมันพร่ำเพรื่อนะ มันบินพร่ำเพรื่อนะครับ บินแบบไร้สาระ ก็คาดหวังอะไรไม่ได้นะครับ ชแวบเหรอ ชแวบปุ๊บป๊าบยิง ชแวบยิงเหรอ นึงนะ ลุ้นเลย เบต้าอีโวออกก็ได้นะ เออ เพราะว่ายังไม่ ยังไม่มีนะครับ เอามาเล่นหน่อย โอ้โห ไอ้เชี่ยเอ้ย ออกสักไก่เชียโอเคครับผม ถือว่าคลิปนี้ค่อนข้าง super success มากๆนะครับ เพราะว่าผมได้โกฮังมาแล้วนี่ เดี๋ยวเรากดตรงแบบว่าเขาเรียกว่า จัดเป็น tier ตัวละครที่เพิ่งได้มาแล้วกัน Order Receive อื้อหือ เลเวลหนึ่งโชว์ตุงๆไป คือเป็น art สวยมากๆนะครับ โกฮังคือแบบสวยเลยอะผมชมจริงๆนะ เนี่ยแล้วดู โอ้โหหล่อมาก อื้อฮือ art สวยจริงๆ ส่วนความสามารถเนี่ยใครอยากรู้โดยละเอียดนะครับ ผมทำคลิปไว้ก่อนหน้าแล้วนะฮะ ลองไปฟังกันได้นะครับ ส่วนสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยน่าจะเอาโกฮังมาโชว์สักแมตช์แล้วกันเนาะ เพราะว่าคลิปมันสั้นมากเลย เราสุ่มกันแป๊บเดียวนะครับ เดี๋ยวผมจัดทีมแป๊บ มานะครับ ในส่วนของทีมเนี่ยผมเลือกเป็นซุนแฟมิลี่มาเนาะ เพราะว่าซุนแฟมันน่าจะเหมาะกับโกฮังนะ แล้วก็ผมจัดแบบเร็วๆด้วยนะครับ เอาตัวอื่นมาก็ได้นะ ไม่ไม่ต้องเล่นตามที่ผมเล่นก็ได้นะครับ อันนี้คือผมยังไม่ค่อยได้คิดนะว่าจะเอาตัวอะไรมาที่มันเสริมโกฮังมากกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมเปิดด้วยเป็นตัวละครโงกุนไคโอเคนแล้วกันนะครับ เพราะว่าไคโอเคนเนี่ยมัน change blast เนาะ โกฮัง change หมัด แล้วก็โงกุนฟิวชั่นเนี่ยก็ change เป็น blast เหมือนกันใน phase แรกนะครับ เพราะงั้นก็ชิลอยู่ชิล เดี๋ยวฝั่งนู้นมันเปิดมาให้เราช้ำใจด้วยโงกุนนาเมกนะครับ โอเค ได้หนุ่ม โอเคใช้สเกลเตอร์เหมือนกันนะครับ ผมมาสวนเข้าไปเลยนะ เรียบร้อยโดนเรานะครับ อุ้ยถือว่าทำ damage ยังแรงอยู่นะโงกุนตัวนี้ยังหัวตึงอยู่นะครับ โกฮังลงมาลูกพ่อ โกฮังเนี่ยพอ unique gauge มันเต็มแล้วเนี่ย damage ผมว่ามันแรงมากเลยนะ เฮ้ย damage ก็ใช้ได้อะเนี่ย ฝั่งนู้นมันถึกด้วยนะครับ โอเคเชฟเบจิต้ามาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผม blast อัดไปเลยกัน ดูแลอ้าวเราเชฟพอดีสวยงามนะครับ ฝาไหม ไม่ฝานะครับสวย โอ้ยโดน คือโกฮังนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถทนรับการโจมตีได้จนครบนะ มันจะสามารถล็อกตัวฝั่งตรงข้ามได้สามวินะครับ หรือถ้าเกิดเราสับตัวหนีเนี่ย ก็ล็อกตัวเหมือนกัน ผมว่าดีมากๆอันเนี้ย มันเอาไว้บีบบางคนที่แบบว่า ไม่มีเขาเรียกว่ายังไง โอ๊ยตายไปเนี่ย ยังโอเค จะบอกว่าไม่มีเกจหลบเหลือแล้วนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นปะฝั่งนู้นมันเปลี่ยนตัวไม่ได้สามวินะครับ อืม โอ้โห เขียวว่ะชิบหายแล้ว เดี๋ยวผมเชฟเลยแล้วกันนะครับ ชัวร์ๆไว้ก่อน จะพยายามโชว์โกฮังให้มันได้เต็มที่นะ อือหือ มันก็ต้องเล่นปกติแล้วไม่งั้นเดี๋ยวจะตายเอานะครับ ไม่โดนแรงมากเลยว่ะ อ่ะเชนไปก่อนนะครับ ไม่ได้ละ โดนหนักแล้ว แล้วเมื่อกี้ผมไม่เชนด้วยนะประเด็น ลาสไปสวย เฮ้ยหมอนี่มันยืนทำทรงยืนดูเชิงเว้ย เรียบร้อย ได้อยู่นะครับ ฮึบ สวยงาม เดี๋ยวเราสับนะ แล้วก็เดี๋ยวฟ้าไปนะครับ คือเราบ้าใส่ไม่ได้ไง ฮาเมฮาเมฮาโบร เฮ้ยมัน พี วี ได้ยังไงวะเนี่ยจังหวะ timing มันไม่น่าจะ พี วี ติดนะเนี่ยโหร อุ้ยสวยละนึกว่าจะตายนะครับยังก่อน น่าจะยังได้อยู่นะครับโอเค nice ผมเชสเลย โอ้โห combo มันหลุดอีก ฟ้าว่ะโอเคไม่เป็นไรนะครับ โกฮังผมเสีย phase แรกไปโดยยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะ โอ้ชีด เดี๋ยวผมเลิกโชว์โกฮังแล้วผมผมต้องเล่นแบบ อันนี้นะครับมา เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยมันโดนล็อกตัวอยู่สามวินะครับ ไอ้เชี่ยมึงแถบทำไมวะเนี่ยกูถามจริง มึงแถบทำไมกูงง step มึงจริงๆเลย มึงเล่นเปียกๆไอ้เชี่ย มึงเล่นเปียกๆนะเนี่ย ไปมึงตายไปเลยเช่น เฮ้ยทำไม timing มันเป็นใจเดี๋ยวไว้ฝั่งนู้นอ่ะ เออพระเจ้าขอบคุณมาก Give him back bro ขอฮิวหน่อย โอ้โหไม่ได้แล้วต้องเลิกเห่อหมอยโกฮังนะครับผมขออนุญาตเลิกเห่อด้วยนะ เดี๋ยวจะแพ้นะครับ โอเคแถบไล่ไป แถบมาดิ น่าจะแถบมาดูทรงกันนะครับคนนี้ เอ๊ะ เรียบร้อย มานี่มึงอะ แม่ง เดี๋ยวตรงนี้เราลำได้นิดนึงนะครับผมคิดว่าเบจิต้ามันน่าจะลงแล้วล่ะ I am Gogeta อย่ากด blast ซะพอตอนนี้เดี๋ยวโกฮังมันเอ้ยเดี๋ยวเบจิต้ามันลงมา หยาบเลยนะครับ ใส่ซิกไปหนึ่งตัวอยู่แล้วมา ไม่เชนนะครับโอเค blast ใส่ได้กันนะครับ ดีนะเอาโกจิต้ามา โอเคถือว่าพระเจ้าเป็นกลางนะครับให้ได้อยู่อันนี้ กดเมนมาไม่ให้เสียเฟสอะเดี๋ยว ไม่ให้กูไม่ให้ใจเย็นโบร ผมไม่ทันว่ะโดนเลยแม่งเอ้ยผมหมัดเข้าไปแล้วนะครับ ผมไม่ได้แถบแก้ไง อุ้ยไม่น่าตายมั้งผมว่าน่าจะทนได้นะครับ ลองดูก่อน โอเคสวย อืมกูเขียวระเบิดเลยเฮ้ย timing มึง perfect ไปปะเนี่ยเพื่อนไอ้เชี่ยนี่ ไอ้นี่มัน timing แบบมันดูดีเกินอ่ะมันหมัดจังหวะที่ผมเขียวพอดีเลยอ่ะ เฮ้ย hell no bro timing เองรูปหล่อเกินไอ้หนุ่ม เขียวแก้กันเลย ไม่ทันไม่เป็นไรนะครับ เรียบร้อย เอามาที่ตัวหนึ่งอ่ะเอามาก่อนดิ <laughs> แม่งเอ้ย โอ้ไม่ให้กูด้วย มึงทำทรงตึงอยู่แล้วนะ อืม ไอหมอนี่มันคิดว่ามันเก่งนั่นสินะ ฮึบ โอเค มึงกดชนะได้อย่างไร ดูทรงและเสียงของคุณไคโอเคนชัวร์นะครับ คือมันต้องกดเมนล็อกผมแล้วล่ะ ปล่อยมันล็อกไป ผมคุ้มอยู่แล้วนะครับ ไม่เป็นไร ไม่เป็นปัญหา คือถ้าเอาซามัสแดงมาเนี่ยเล่นง่ายเลยเนี่ย โนพลอบ แม่งเทคดาเมจเลยเหรอ โอ้แต่น่าจะจุยซี่มากๆอ่ะ ผมน่าจะต้องเหลือโกฮังไว้คนเดียวนะครับ โอ้เชี่ยเอ้ย ยีตายแน่เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอเคตายว่ะ กูแล้วกูปัดข้างออกไม่ได้ ไอ้เหี้ย โอเคนะครับ ถือว่ายังไม่ได้วอร์มยังไม่ <laughs> ตามสภาพเลย แมตช์นี้ก็แพ้นะครับ timing แม่งเวรจริงๆ ไป โกฮังนี่มันเก่งนะ ผมเล่นกากเองนะครับ ก็แนะนำว่าให้ไปสุ่มเก็บไว้แล้วกันนะครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีนะครับ เอานะครับ ก็อย่างน้อยเนี่ยอยากให้ทุกคนนะครับ โชคดีเนาะ สุ่มได้ตัวละครที่อยากได้แล้วกันนะครับ ขอให้ทุกคนได้นะครับ ได้อะไรอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ